ทุกท่านคะ ทุกท่านได้ยินเสียงของดิฉันชัดเจนไหมคะ ถ้าทุกท่านได้ยินเสียงของดิฉันชัดเจน ดิฉันขอใช้เสียงนี้เป็นกระบอกเสียงให้ทุกท่านหันกลับมาอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เรียนทางคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงขวัญฤดี พลสุวรรณมีความภาคภูมิใจและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานี มาเข้าร่วมการประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ พลังเยาวชนไทย รวมใจพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ยุค 5G ธรรมชาติเริ่มลงโทษ โรคเริ่มโกรธแปรปรวนชวนสงสัย อากาศดีสดชื่นเริ่มเปลี่ยนไป เพราะเหตุใดคนไทยช่วยตอบทีทุกท่านคะ บทกลอนที่ดิฉันกล่าวไว้ข้างต้น ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ ว่ามนุษย์เราสร้างมลพิษขึ้นมาจนทำให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนั้นเสียไป แล้วใครล่ะคะที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหานี้ ทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เพื่อจะทำให้ในอนาคตมีทรัพยากรที่ดีขึ้น บนโลกใบนี้มีปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษทางน้ำ ปัญหามลพิษทางอากาศ หรือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ คือปัญหาภาวะโลกร้อน แต่ในปัจจุบันมีการนำเอาความรู้ความเข้าใจในทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะ การรักษาป่าไม้ หรือการลดการใช้ทรัพยากรต่างๆ และแนวทางที่ดิฉันจะนำมาเสนอในวันนี้ คือแนวทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ 3RS มีอะไรบ้างดิฉันจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกันค่ะ และวิธีการใช้ 3RS นี้อ้างอิงโดยกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม R ที่ 1 Reduce Reduce คือการลดการใช้ เราลองมาสำรวจกันว่าเราสามารถลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้าง โดยเฉพาะทรัพยากรที่ใช้และหมดไป เช่น น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน หรือแร่ธาตุต่างๆ การลดการใช้นี้สามารถทำได้ง่ายๆ เช่น การถอดปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน หรือเมื่อต้องการเดินทางไกลๆ ก็ควรใช้วิธีการเดิน ขี่จักรยาน หรือการใช้รถโดยสารแทนการขับรถไปเอง เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ลดโลกร้อนได้อีกส่วนหนึ่งแล้วค่ะ และ R ที่ 2 ของเรา Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำทรัพยากรมาใช้ซ้ำ ซึ่งทรัพยากรบางอย่าง ใช้ซ้ำได้หลาย ๆ ครั้ง ยกตัวอย่างเช่น การนำแก้วที่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นเครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแจกันหรือที่ใส่ดินสอ นอกจากจะช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยลดค่าใช้จ่าย ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และยังได้สิ่งประดิษฐ์น่ารักน่ารักจากการประดิษฐ์อีกด้วยค่ะ และ R ที่ 3 ของเรา รีไซเคิล คือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่ การรีไซเคิลนี้จะลดการใช้ทรัพยากรจำพวกต้นไม้หรือแร่ธาตุต่างๆ รีไซเคิลสามารถทำได้อย่างง่ายได้เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น การนำเศษกระดาษมาประดิษฐ์เป็นกล่องหรือถุงกระดาษ การนำแก้วหรือพลาสติกมาหลอมใช้ใหม่เป็นเครื่องใช้ต่างๆ ทั้ง 3 RS นี้สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมล่ะคะ พวกเรามาช่วยกันเถอะค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อตัวเราและธรรมชาติที่สมบูรณ์ ดังบทกลอนที่ว่า หอมกลิ่นอายสายฝนหยดน้ำฟ้า เย็นชื่นตาสายรุ้งดูสดใส ฤดูหนาวหมอกหนาเห็นแต่ไกล เทือกเขาใหญ่เมืองไทยแสนสมบูรณ์ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ